โอเคครับผมแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีกันด้วยกันกับทุกคนก็กลับมาพบกันเดิมกับ DVG Channel กันเช่นเคยผมกับเกม Roblox กันเช่นเคยมามีชื่อว่า Welcome to the Neighborhood นะครับผม อันนี้อะไรเนี่ยไม่ต้องสนใจผมก็ปิดเลยนะฮะ โอเคครับ อันนี้แมปนี้ผมก็เคยเล่นนะเล่นนานแล้วด้วยตั้งแต่เด็กๆผมก็จะมีธุรกิจมี select job นะผม มีให้ทำเยอะแยะเลยนะฮะ ก็มีภารกิจให้ทำเยอะแยะเลยนะนี่นะ มีตำรวจด้วยผมจะกลายเป็นตำรวจดีกว่านะ นะฮะ วันนี้ก็ แบบใหม่นะวันนี้นะฮะ วันนี้ ผมมาในรูปแบบใหม่นะคราวนี้นะฮะ วันนี้ผมมาในรูปแบบ น้องอาเนีย เดี๋ยววันนี้ผมมาในรูปแบบการ์ตูนจากการ์ตูนอนิเมะเรื่องหนึ่งนะฮะ ถ้าใครรู้จักตัวละครนี้นะนั่นก็คือ อาเนียนะผมอาเนีย ถ้าใครรู้จักตัวละครนี้เป็นอย่างดีนะครับ ก็น่าจะรู้จักกันนะฮะในแมปในตัวละครที่มีชื่อว่านี่ครับผม นั่นก็คือ อาเนียฟอร์เจอร์นั่นเองนะผม นี่นะฮะผมกลายเป็นอาเนียแล้วนะฮะตอนนี้นะผมมาในรูปแบบตัวละครอาเนียนะฮะ นี่ฮะ มาดูสิครับว่าจะเป็นยังไงฮะเมื่ออาเนียมาป่วนโลกของ Roblox นะฮะ นี่ครับผม มาดูซิวันนี้นะผมจะมาในรูปแบบที่เรียกว่าอาเนียฟอร์เจอร์ว่าจะเป็นยังไงเมื่ออาเนียฟอร์เจอร์นะผมมาป่วน Roblox นะฮะ เป็นอะไรอะของมังกรไฟ เฮ้ย นะอาเนียขับรถฮะมาครับผม อันดับแรกผมเราจะไปจองบ้านก่อนเนาะเราจะไปซื้อบ้านก่อนนะฮะ โอ้โหอาเนียขับรถฮะ วันนี้อุ้ยเกือบชน เกือบอุ้ยเกือบไปแล้วนะฮะ เกือบไปแล้วนะฮะนี่นะฮะ คุณผู้ชมฮะถ้าคุณผู้ชมขับรถนะผมคุณผู้ชมขับรถด้วยใจด้วยความแบบใจเย็นนะฮะอย่าซิ่งนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะชนเหมือนเมื่อกี้นี้นะฮะ อุ้ยไปชนเสาไฟ หมู่บ้านมันอยู่แถวๆนี้นะฮะคุณผู้ชมไป เดี๋ยวเราจะไปซื้อบ้านกันก่อนนะฮะคุณผู้ชมฮะ เอ้ยเกือบชน แล้วนะเมื่อกี้ <laughs> อย่าให้มันชนนะฮะ โอ้ยเกือบชน คันนี้มาในรูปแบบอาเนียนะผมอาเนียฟอร์เจอร์นะ ถ้าใครได้ดูเรื่อง Spy Family ก็น่าจะรู้จักอยู่เนาะ แล้วเนี่ยผมก็คงจะรู้จักตัวละครนี้เป็นอย่างดีนะฮะ ก่อนไปยิงก่อน นะฮะไออาเนียจองบ้าน บ้านแล้วนะฮะ บ้านหลังนี้เป็นของอาเนียแล้วนะฮะ ไปฮะโอเคเราจะเร็วนะฮะเดี๋ยวเราจะไป จัดของภายในบ้านกันนะฮะ โอเคนะฮะ เราจะไปดูทางบ้านก่อนนะฮะเราจะไปดูทางหน้าบ้านก่อนนะฮะ นี่นะผมเมื่ออาเนียป่วน Roblox นะฮะ วันนี้เรากลายเป็นน้องอาเนียฮะวันนี้เราจะมา เดี๋ยวเราจะพาน้องอาเนียมาป่วน Roblox โอเคฮะ มีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนบ้านก่อนนะฮะ นะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะ โอเค เราจัดบ้านเสร็จยังนะฮะทาสีบ้านเรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะอันนี้ก็เป็นบ้านของอาเนียเอง โอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการตัดคลิปก่อนนะฮะ โอเคผมวันนี้พอดีต้องขอตัดคลิปไปก่อนนะพอดีเมื่อกี้นี้ผมไปส่งพัดลมมานะพอดีมีลูกค้ามาสั่งพัดลมนะฮะ พอดี ลูกค้าพอดีช่วงนี้ลูกค้าสั่งของเยอะ พอดีบ้านผมเป็นร้านขายของอะอยู่แถวถนน ธนสารนะฮะ ช่วงนี้ลูกค้าเยอะมากนะฮะ โอเค เมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยพอดีเมื่อกี้ผมต้องตัดคลิปไปเนาะเมื่อกี้พอดีมีลูกค้าสั่งของนะฮะ ช่วงนี้ของเยอะ อันนี้ก็เป็นบ้านของอาเนียนะฮะผมเป็น นี่ก็มีห้องนอนนะฮะห้องนอนนะฮะ นี่นะฮะห้องนอนนี่เป็นห้องนอนของอาเนียเองนะนี่ เป็นห้องเล็กๆนะฮะ ไปแป๊บนึง เมื่อกี้ต้องตัดคลิปไปก่อนนะพอดีมีลูกค้าสั่งของนะฮะพอดีผมทำงานแบบขายของออนไลน์อะฮะแต่ว่ามีลูกค้ามาสั่งเสื้อผมก็เลยต้องให้ทีมอะไรไปส่งเสื้อนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนชุดให้อาเนียก่อนนะครับเป็น ชุดนอนใช่ไหมนะฮะ โอ้โหข้างนอกฝนตกนะฮะผู้ชม โอเคนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดให้น้องเขานะเป็นเสื้อนอนนะฮะ โอเคเปลี่ยนเสื้อให้น้องเขานะฮะผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะพาน้องเขาไปนอนนะฮะส่งน้องเขาเข้านอนนะผู้ชม โอเค ได้แล้วนะฮะได้ ผม พาน้องอาเนียนอนนะ รีบ นี่นะฮะน้องเขาหลับแล้วนะฮะหลับในหน้ายิ้มนะฮะคุณผู้ชมฮะ น้องก็น่ารักนะผมอาเนียนะผม อุ้ยฝาแลบนะฮะในเกมนะฮะไม่ใช่ในชีวิตจริงนะฮะในเกมนะโอเคผมว่าแมปมันก็มีประมาณนี้นะคุณผู้ชมฮะก็โอเคครับผมก็ แมปมีประมาณนี้ผมก็โอเคครับผมก็ ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมนะผมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ผมก็โอเคครับผมขอบคุณที่ดูนะผมก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ